สวัสดีครับคุณผู้ชม มาดูหม้อลมครับ เราก็ หมั่นเปิด เปิดด้านนี้คุณผู้ชม ด้านนี้นะครับ ก็เปิดออกแบบนี้ครับ ออก เปิดในเปิดออกแบบนี้ครับ หมุนหน้าเข้าก็จะ หมุนซ้ายของผู้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็เปิดเอาน้ำออกบ้างครับ ประมาณสัก สักเดือนก็ได้ครับ เปิดปั๊บนี่น้ำจะออก หม้อลมแบบนี้เขาจะอัด อากาศเข้าไปเสร็จแล้วอากาศอยู่ข้างในปั๊บเขาจะ จะกลายเป็นน้ำมันผู้ชม บางครั้งน้ำอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าน้ำน้ำอยู่เยอะนี่ คือลมจะ ลมจะอัดเข้าไม่เยอะนะครับ ก็มัน ขยันเปิดหน่อยครับ เปิดเอาน้ำออกครับ เพราะว่าพวกนี้จะ อัดเข้าไปก็จะกลายเป็นน้ำครับ เป็นน้ำอยู่ข้างในเยอะครับ น้ำอยู่ข้างในเยอะก็ข้อข้อไม่ดีก็คือ เราอัดลมเข้าไปลมจะไม่ได้เยอะ เสร็จแล้วก็จะ ถังนี่จะเป็นสนิมครับ จะเสียจะเสียไวครับ จะใช้ไม่ได้นานครับ ถังนี้ผมซื้อมาก็ได้สักสามปีได้แล้วครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ครับนี่ตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่เสียงเงียบครับ แต่ว่าถามแรงเยอะไหมไม่เท่าไหร่ครับ แรงไม่เยอะไม่เหมือนกับพวกโรตารี่โรตารี่เสียงดังแต่ แต่อัดลมในไวเยอะกว่าครับ แต่ข้อดีของนี้มันเงียบครับ แต่มันเงียบที่ผมเรียกใช้ ผมใช้มาสามตัวแล้วครับ ก็ ขายให้เพื่อนๆและญาติๆไปครับ ที่เอาเขาเอาไปใช้งานที่ว่าไม่เสียงดังเท่าไหร่เออเสียงดังนะครับ งานกลางแจ้งอันนี้เราใช้ในบ้านแบบนี้ครับ บางครั้งก็เสียงดังบางครั้งเราทำงานก็ ถ้าเกิดเขาสตาร์ทขึ้นมาเราตกอกตกใจมันครับ <laughs> ตอนที่เขาตัดก็ไม่ตกใจครับ เวลาเขาสตาร์ทเครื่องนี่ เรา สะดุ้งเลยนะครับ ไอ้เครื่องโรตารี่นะครับ เครื่องอื่นๆเรื่องรุ่นนี้ไม่ไม่สะดุ้งเท่าไหร่ครับ รุ่นนี้เสียงเงียบ แต่เราต้องขยันเปิดเอาน้ำออกแบบนี้คุณผู้ชม นี่น้ำแบบนี้จะเป็นสนิมนะครับคุณผู้ชม นี่ถามว่าเยอะไหมผมดูก่อนนะ อ่า เออ เออมีอยู่ครับน้ำมีอยู่ นี่มันจะออกเป็นอย่างนี้ครับสนิม เดี๋ยวมันต้องต้องอัดลมเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเปิดนะคุณผู้ชม
ครับคุณนายนะครับ
อ่า ก็ ขยันทำเอาครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็คงลำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ